นะครับขอ นี่ นี่นะคะ
เช็ดตัวเช็ดตัวก่อนเช็ดให้แห้งๆเลย
โต๊ะคอมว่านนะครับแล้วนี่ก็คือ คุณอาบน้ำเสร็จแล้วครับ
อะไรเช็ดหัวเข่าเช็ด จักรแร้ดี
ก็คือยายเพิร์นะครับ นี่ก็
ๆ
นี่ก็คือ ของพี่ผมนะครับ นี่ครับถูกครับนี่ก็ดูครับ
เออหนูอยากออกกำลังกาย
ของพี่ผม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับก่อนพี่เรากำลังแต่งตัวอยู่ครับ
เราแก้ผ้า
ใช่
ถ่ายไปทำไม
ใช่
ครับเอามาดูดิเอามาดู
หนูยังไม่กดเลยนะ